ครับผม หัวข้อที่ 8.4 นะครับ ศูนย์ควบคุมระบบประสาทนะครับในมนุษย์นะครับก็จะมีสมองแล้วก็ไขสันหลังนะครับถือว่าเป็นศูนย์กลางในการควบคุม ระบบประสาทนะครับแต่ก่อนนะครับในเอมบริโออายุประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับ จะมีการพัฒนาสมองอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับไปเป็นสมองส่วนหน้าส่วนกลางส่วนหลังและไขสันหลังซึ่งสิ่งเหล่านี้เจริญเติบโตมาจากโครงสร้างเดียวกันก็คือ neural tube นะครับ neural tube ซึ่งก็คือเป็น เหมือนกับ ท่อนะครับท่อที่พร้อมที่เจริญเติบโตไปเป็นสมองส่วนต่างๆและไขสันหลังนั่นเองนะครับ อันนี้คือภาพเจริญเติบโตในช่วงสัปดาห์ที่ 3-4 นะครับแล้วก็เริ่มเติบโตขึ้น นะครับจนกระทั่งพัฒนามาเป็นสมองส่วนหน้าส่วนกลางส่วนหลังแล้วก็เชื่อมต่อกันกลายเป็นไขสันหลังนะครับ ตามลักษณะดังภาพเลยนะครับเพราะฉะนั้นสมองและไขสันหลังจึงเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่ควบคุม ระบบประสาทส่วนกลางนะครับเป็นศูนย์ประมวลผลของระบบประสาทของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง นะครับ อันนี้คือโครงสร้างสมอง นะครับ โดยระหว่างเยื่อหุ้มสมองชั้นกลางนะครับกับชั้นในนะครับ จะเป็นที่อยู่ของน้ำเลี้ยงสมองแล้วก็ไขสันหลังนะครับ ซึ่งน้ำเลี้ยงสมองและไขสันหลังนี่ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออนอกจากช่วยกระทบกระเทือนป้องกันการกระทบกระเทือนของกะโหลกศีรษะกับสมองแล้วยังช่วยนำแก๊สออกซิเจนนำสารอาหารต่างๆมาหล่อเลี้ยงให้กับเซลล์ประสาทนะครับแล้วก็นำของเสียออกจากสมองออกไปนะครับนี่คือโครงสร้าง นะครับก็จะมีสมองส่วนเซรีบัมนะครับมีสมองส่วนกลางสมองส่วน ท้ายแล้วก็มีโพรงสมองนะครับ อันนี้คือเป็นส่วนไขสันหลังนั่นเองนะครับซึ่งสมองก็จะถูกบรรจุอยู่ในกะโหลกศีรษะนะครับ ตามลักษณะแบบนี้ สมองของคนเรามีน้ำหนักประมาณ 1.4 กิโลกรัมนะครับบรรจุอยู่ในกะโหลกศีรษะนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะมีเซลล์ประสาทประสานงานเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่ง ในสมองของเราก็จะเราเรียกว่า มีเซลล์ประสาทมากกว่า90%ของเซลล์ประสาททั้งหมดในร่างกายเพราะฉะนั้นหากสมองได้รับความกระทบกระเทือนก็จะมีผลกระทบที่สำคัญกับ ระบบ สิ่งเร้านะครับระบบกระตุ้นต่างๆภายในร่างกายนะครับ ลองดูภาพที่ 8-19 นะครับ วิวัฒนาการของสมองในสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับก็คืออย่างตั้งแต่ปลาสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกสัตว์เลื้อยคลานนกนะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ พบว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับจะมี สมองส่วนหน้านี่เจริญค่อนข้างมากนะครับแต่ในขณะที่ พวกปลาพวกสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกจะมีสมองส่วนกลาง เจริญมากกว่านะครับและใหญ่มากกว่านะครับนะแต่สำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็จะมีสมองส่วนกลางน้อยลงไปนะครับ สำหรับพวกปลาพวกสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกก็จะมีสมองส่วนหน้าเจริญ น้อยกว่านะครับตามรูปภาพแบบนี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นปลาจะมีสมองส่วนที่เรียกว่าสมองส่วนกลางพัฒนามากที่สุดนะครับแล้วก็จะมี ส่วนที่เป็นเรียกว่า olfactory bulb ที่ พูดถึงแล้วก็ควบคุมเรื่องของการดมกลิ่นนะครับการดมกลิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นสัตว์ชั้นสูงก็จะเริ่มมีสมองที่มีขนาดใหญ่นะครับต่อน้ำหนักตัวมากขึ้นแล้วก็จะมีสมองส่วนหน้าพัฒนามากขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูสมองนะครับสมอง ของมนุษย์นะครับสมองของมนุษย์แบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับก็คือสมองส่วนหน้านะครับสมองส่วนกลางแล้วก็สมองส่วนหลังนะครับ โดยสมองส่วนหน้านะครับสมองส่วนหน้า ก็ประกอบไปด้วยพวก olfactory bulb นะครับolfactory bulb ซึ่งควบคุมเกี่ยวกับการดมกลิ่นนะครับการดมกลิ่นซึ่งในคนไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่แต่ในพวกปลาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่เจริญได้ดีพวกในสุนัขก็เจริญมากกว่าคนนะครับ cerebrum นะครับ cerebrum อันนี้คือเป็นส่วนที่มีกินพื้นที่มากในมนุษย์นะครับเกี่ยวข้องกับระบบความคิดความจำนะครับระบบการเคลื่อนไหวนะครับพวกนี้การพูดการดมกลิ่นภาษาการทำงานของกล้ามเนื้อความจำนะครับ ไฮโปทาลามัสนะครับ ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายนะครับ ควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ควบคุมความต้องการพื้นฐานต่างๆความต้องการความหิวความต้องการทางเพศการพักผ่อนนะครับ ทาลามัสเป็นศูนย์ควบคุม กระแสประสาทเป็นศูนย์กลางของระบบประสาทในสมองนะครับ แล้วก็ส่วนกลางนะครับส่วนกลางในมนุษย์จะเจริญไม่ค่อยดีนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับการมองเห็นนะครับการก่อกลิ้งลูกตา นะครับ ซึ่งส่วนกลางของมนุษย์นี่จะเจริญไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะเจริญมากในพวกปลานะครับแล้วก็ส่วนหลังนะครับของมนุษย์ก็จะมี cerebellum นะครับไม่ใช่ cerebrum นะครับ cerebellum ตรงนี้ ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายการกระทำอะไรที่ละเอียดอ่อนนะครับการทรงตัวนะครับส่วนที่เรียกว่า pons นะครับควบคุมการเคี้ยวการหลั่งน้ำลาย การหายใจ นะครับ แล้วก็ medulla oblongata นะครับซึ่ง medulla oblongata จะควบคุม การเต้นของหัวใจการหายใจการกลืนการจามการสะอึกนะครับอันนี้คือเราควบคุมไม่ได้นะครับ อันนี้คือส่วนของสมอง นะครับ ต่อไปเป็นไขสันหลังนะครับไขสันหลังก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากเพราะว่า มันเป็นส่วนที่เต็มไปด้วยปมประสาทต่างๆนะครับ ซึ่ง ไขสันหลังของเราเนี่ยก็จะมีเส้นประสาทอยู่เยอะมากนะครับแล้วก็จะเชื่อมต่อกับสมองด้วยนะครับเพราะฉะนั้น หากไขสันหลังนะครับเป็นอะไรไปนะครับผลก็คือก็จะส่งผลกระทบกับ เส้นประสาทนั้นๆนะครับถ้าเส้นประสาทนั้นๆมันเชื่อมโยงกับอวัยวะใดนะครับอวัยวะนั้นก็จะมีความผิดปกติ นะครับตามไปด้วยนะครับ อันนี้คือการผ่าตัดผ่าตามขวางนะครับของ ไขสันหลังนะครับโครงสร้างของไขสันหลังนะครับก็จะมีปมประสาทรากบน นะครับก็จะมีเซลล์ประสาทรับความรู้สึกเข้ามานะครับ แล้วก็อันนี้ปมประสาท รากล่างนะครับ จะมี ventral horn กับ dorsal horn นะครับอันนี้คือจะเป็น dorsal horn นะครับอันนี้คือเป็น ventral horn นะครับอันนี้คือเป็นช่องกลวงของไขสันหลังอันนี้คือเป็นเนื้อสีขาว อันนี้เป็นเนื้อสีเทานะครับหรือว่า gray matter อันนี้คือ white matter นะครับ นะครับ ทีนี้เราอาจสงสัยว่า ไขสันหลังมีผลต่อการ กระตุ้นต่อสิ่งเร้าอย่างไรนะครับมีผลต่อการตอบสนองต่อสิ่งเร้าอย่างไร นะครับ มีการทดลองโดยการ ทำลายสมองกบนะครับทำลายสมองกบแล้วก็เอาเข็มทิ่มที่ขาหลังนะครับ สมองกบถูกทำลายไปแล้วแล้วก็ เอาเข็มทิ่มที่ขาหลังนะครับพบว่ากบ จะยังสามารถหดขาหนีอยู่ได้นะครับนั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าสมองจะถูกทำลายไปแล้วแต่ว่ามันยังมีการสั่งการนะครับให้กบเกิดการหดขาหนีได้นะครับแสดงว่า จะต้องมี การทำงานบางส่วนที่ไม่ต้องพึ่งพาสมองเลยนะครับซึ่งเราเรียกว่าการทำงานผ่านเพียงไขสันหลังเท่านั้นนะครับ นี่คือกอไก่ นะครับ เรามาดูภาพขอไข่นะครับเขาทำการตัดปมประสาทด้านล่างออกนะครับ ตัดปมประสาทด้านล่างออกผลก็คือ ไม่มีการตอบสนองของ อะไรฮะของ ขากบนะครับกบไม่มีการหดขาหนีนะครับหรือการตัดเอาส่วนที่ บนออกนะครับปมประสาทรากบนออกก็พบว่ากบก็ไม่สามารถ หดขาหนีได้นะครับ แต่ถ้า ไม่มีการตัดปมประสาทออกนะครับพบว่ากบสามารถหดขาหนีได้นะครับ อันนี้คือแสดงว่า มีการเคลื่อนที่ของกระแสประสาทเกิดขึ้นนะครับ มีการเคลื่อนที่ของกระแสประสาทเกิดขึ้นตั้งแต่ตรงขากบนะครับไปที่ปมประสาทรากบนแล้วก็ทำให้เกิดการส่งกระแสประสาทไป ควบคุมให้กล้ามเนื้อบริเวณขากบทำงานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัดส่วนใดส่วนหนึ่งออกไป ขากบก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ สำหรับเส้นประสาทสมองของมนุษย์นะครับก็จะมี หลายคู่มากนะครับแล้วก็แต่ละคู่นี่ก็จะไปควบคุมอวัยวะต่างๆนะครับอย่างเช่น เส้นประสาทสมองคู่ที่1นะครับก็จะไปควบคุม จมูกนะครับรับความรู้สึกจากจมูกนะครับ อย่างที่2ก็จะรับความรู้สึกจากตานะครับคู่ที่3ก็จะสั่งการนะครับ4จะไปถึงคู่ที่12นะครับก็จะมีการรับความรู้สึกหรือสั่งการแตกต่างกันไปนะครับไปยังอวัยวะคนละอวัยวะนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นประสาทนะครับ สมองจะมีความสำคัญมากนะครับในการสั่งการส่วนต่างๆหรือในการรับความรู้สึกส่วนต่างๆนะครับ สำหรับโครงสร้างของไขสันหลังนะครับสำหรับโครงสร้างไขสันหลังนะครับตามที่พี่เคยพูดไปแล้วสมมติเราตัดภาคขวางนะครับจะพบว่า จะมี ปมประสาทรากบนนะครับซึ่งปมประสาทรากบนจะเป็นที่อยู่ของเซลล์ประสาทรับความรู้สึกนะครับคือจะรับความรู้สึกมานะครับแล้วก็จะถูกส่งไปยังเซลล์ประสาทตรงกลางก็คือเซลล์ประสาทที่เรียกว่าเซลล์ประสาทประสานงานเพราะมันอยู่ตรงกลางนะครับส่วนเซลล์ประสาทที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสรีระหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดการปฏิบัติงานก็คือเราเรียกว่าเซลล์ประสาทสั่งการนั่นเองหรือว่า motor neuron นะครับ เซลล์ประสาทประสานงานนะครับก็ สามารถประสานงานตรงนี้ไปยังสมองก็ได้นะครับหรือว่าประสานงานไปยัง เซลล์สั่งการก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ เพราะนั้นเซลล์ประสาทที่อยู่ระหว่างเซลล์ประสาทสั่งการกับเซลล์ประสาทรับความรู้สึกจะเป็นเซลล์ประสาทที่เรียกว่าเซลล์ประสาทประสานงานนะครับซึ่งจะมีมากในสมองนะครับ